มีการรายงานจากสื่อในฝรั่งเศสครับ ระบุว่าปารีส แซงต์แชร์กแมงได้ติดต่อไปยังนาโปลีเพื่อทำการหารือเกี่ยวกับการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าชาวไนจีเรียของพวกเขาเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งถ้าจำได้ครับก็หมายความว่าจะถือเป็นการยุติสัญญายืมตัวกับกาลาตาซารายไปโดยปริยายนั่นเองแหละครับ RMC Sport ครับคือสื่อจากประเทศฝรั่งเศสที่ได้ออกมารายงานข่าวดังกล่าว ได้ทำการติดต่อเบื้องต้นกับแข้งทีมชาติไนจีเรีย เพื่อสอบถามถึงความพร้อมในการย้ายทีมในตลาดช่วงเดือนมกราคม ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับปารีส แซงต์แชร์กแมงเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะคว้าตัวโอซิมเฮนมาโดยตลอด และโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ แต่พวกเขาก็ได้ตอบปฏิเสธที่จะจ่ายเงินในราคาราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโร ตามที่นาโปลีนั้นเรียกร้อง และในเวลาต่อมาครับโอซิมเฮนนั้นก็เกือบจะได้ย้ายไปยังเชลซี รวมถึงทีมในซาอุดีโปรลีก แต่ในท้ายที่สุดดิวก็ล้มเหลวทั้งหมด นั่นจึงทำให้ตัวนักเตะครับต้องย้ายไปเล่นให้กับกาลาตาซารายในตุรกี ในรูปแบบสัญญายืมตัวในช่วงเดือนกันยายนแทน แล้วพอใกล้ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวกำลังจะเปิดขึ้นครับก็มีแววที่ทางปารีส แซงต์แชร์กแมงนั้น อาจจะหวนกลับมาไล่ล่าตัวโอซิมเฮนอีกครั้ง แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับรันเดลโคโลมูอานีเขาก็ได้รับอนุญาตในการย้ายทีม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสโมสรก็จะเป็นต้องหานักเตะใหม่เข้ามาทดแทนตำแหน่งดังกล่าว ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับ สถานการณ์ในตอนนี้มันจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เพราะทางกาลาตาซารายก็ต้องการเงิน ถ้าต้องการยุติสัญญายืมตัวของนักเตะตลอดทั้งฤดูกาลที่พวกเขานั้นเคยทำไว้กับนาโปลี และยังต้องรอดูกันว่านาโปลี พวกเขาจะยอมลดค่าฉีกสัญญาที่ลดลงมาเหลือ เก้าสิบ ล้านยูโรหรือไม่ ซึ่งฐานะของวิกเตอร์โอซิเมนครับจะมีอายุครบ ยี่สิบหก ปีในช่วงปลายเดือนนี้ แถมเจ้าตัวกำลังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในตุรกี รวมถึงฟุตบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีก โดยซัดไปแล้วถึง สิบ ประตูและทำไปห้าแอสซิสต์จากการได้รับโอกาสลงเล่นไป สิบสี่ เกมในทุกรายการนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ